ไปพู้นล่ะกลับแล้วก็กลับมา
ลูกจะวิ่งตาม
อย่าขี่ตำหยังเด้อ ขี่โค้งกลับมาเด้อ เร็วบ่
เร็วดีเลย
เอาขาตั้งขึ้นแหน่ เร็วๆขี่จักสามรอบดู ถ่ายคลิปจักสามรอบดูเร็วๆขี่เร็วๆสุดๆเลย เร่งเร่งสุดดูเร่งสุดเร่งสุด เร่งสุดเลย เร่งสุดๆแหมอ้ายถ่ายคลิปดู เร่งสุดๆแหม
โอ้ยฉันกลัวชนอีกแล้วเอาดู
เร่งเร่งสุดๆได้บ่ เออว่ามันเร็วขนาดใด เร่งเร่งสุดเลยสุดเลย สุดหรือยังเนี่ย มันมันได้เท่าใดจักกิโลเมตรต่อชั่วโมง
บอกให้มันออกเลยสิสิเหยียบให้ได้ในหมาตัวเนี้ย
เร่งเร่งสุดมันได้เท่าใดเบิ่งไมล์ดูน่ะ
อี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 
ไปไปไป ไป กินแล้วก็รู้จักไปได้ไหมไป
สิบเก้ายี่สิบสิบเก้านี่แหละ
สิบเก้าจั่งใดมันได้ฮอดสี่สิบห้าพู้นบ่แม่นติ บ่แม่นอาเหมยขี่บ่ทันได้ มันมันไปได้เร็วกว่านี้อีก
ถ้าขี่ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะขายให้
บ่อาเหมยขี่รถ
ได้แค่สิบเก้านะ
สิบเก้าจั่งใดเดี๋ยวนี้อ้ายทดสอบมันได้ฮอดสี่สิบพู้นล่ะ ในระยะสั้นนะครับ มันออก ขับในระยะใกล้ๆมันก็เลย แฟนผมบอกว่าได้แค่
นี่ไงก็ยี่สิบยี่สิบ
มันไม่ใช่นะครับจริงๆมันได้สี่สิบ ผมขี่ดูแล้ว ผมหนักผมหนักเจ็ดสิบ เบรกดู ขี่เกียร์ใดนี่เกียร์ใดนี่
เจ็ด เอาเธอ
จริงมันได้ฮอดสี่สิบพู้นล่ะ
เกียร์มันอยู่ไหนนี่เหรอ นี่เหรอ
ใส่เกียร์นี่ล่ะเกียร์สามพอละ ลองอีกจักรอบดูพอเลย เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า
บิดสุดแล้วบ่ วันนี้ก็แล่นนำอยู่เนาะลูกก็ได้
คอยเหยียบคอยเหยียบหาอยู่เลย